เอาระวังนะลูกรถไม้เด้อนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะได้เวลาเพิ่นแล้วเด้อบัดนี้บ่เตียง หลังจากถ่ามาโดนนานเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮามาไวโพดแหละบ่แม่นว่าถ่าโดนนานดอกเฮามาทุ่มหนึ่งบ่เตียงเพิ่นมา3 ทุ่มเนาะ เอามาต่อ EP ต่อมาพี่น้องเอ้ยเนาะ กะทักทายสบายดีไหมเด้อป้าลุงเอ้ย สาวน้อยเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย โดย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 นะพอน้ำพิงมารับเดี๋ยวนี้เราเข้าใจว่าแล้วได้นะที่จริงเนี่ยหาก็เริ่มงานเนี่ย พอพิงมารับเลยเด้อ นะถือไอ้ตายลูก ถือไอ้ตายนั่นหนาวหนาวลมหนาวเนาะลมมาเลยเฮ็ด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  นี่ค่ะ เค้กไงมาแล้วไป ไปแม่ไปอุ้มน้ำพอบิวผู้ไป เด็กน้อยให้อยากเมื่อเบิดเลยพี่น้องเนาะพอดึกเลยฮอดเวลาเพิ่นนอนเบิดอะ คันเป็นมื้อวันนั้นวันโรงเรียนยันพากันเมื่อแล้วนี่ยังว่าเป็นมื้อวันศุกร์เด้มื้ออื่นมาวันเสาร์ มื้อนี้ธีมปีนี้ธีมสีฟ้าเนาะเอ้ยบิวเนี่ย รู้สึกว่าปีก่อนๆน่ะชมพูเด้ป๊าผู้ เตะเกือบล่มมาพอแห้งแน่นอนเฮ้ย เขาในผู้ได้มันจังเป่าเค้กได้เนาะ เขาในปะเขาในปะเขาในปะ ลูกสาวอยากเข้าในละ ไปไปไปเข้าไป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 โอ้ยลูกสาวดึงเสืออยู่ปะ พวกสาวน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเล่นกระตุยกระตุยมา พอดุ้งบอกว่าให้ใส่ชุดสวยๆแน่มันบ่สวยแล้วพี่น้องเอ้ยลมหนาวฮะดิน เราลืมเอาไปพ่อนะคือบ่เอาไปนะ อ่ะ เออ ให้อันปรับสภาพกันก่อนบ่ เอาดิ ไป
แก้ให้ดิ เนี่ยนะ
เฮ้อ
โอ้ยอยากเป่าว่ะนะ
เอ อ พี่ลูกพี่
แก้ให้ดิเด้อ
ยังเด้บาท <laughs> งงเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เค้กเอลซ่าแล้วล่นเลยน่ะ
ยังมีอีกเด้อ
เอลซ่าเออมามาย่อมาย่อมาลิ้นระวังนะลิ้นหัวด้วย
ที่นี่วุ่นวายเนาะ ที่นี่วุ่นวายเนาะ
มาเป่ากันอยู่ในพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันนั้นเนาะเพราะว่ามันล่มเลยอยู่เนาะพี่น้อง แต่นี่มาพี่ดูละ อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้แห้งนักเลย บิวบิวบิวเอานี่มาให้น้องเลยลูกเอาจานกับบ่วงมาให้น้องเนี่ยนี่นี่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่เออน้ำเทิงน่ะ
เอออ้าวชงชีบนั่นเลยชงชีบปากให้น้องชมเพิ่น ไม่ได้กินในตู้ไม่ได้กินหักตื่นเต้นน้ำเค้กได้
ว่าให้น้องก่อนให้น้องก่อนให้น้องก่อน
ชวดได้เรื่องอยู่นี่ม่วนอยู่ได้เนาะ
เห็นบ่ลูกเจ้าคู่ไปนั่งน้ำพิงพุ่น อ่ะนั่งน้ำพิงไป อย่าบ่
เออ
ไปน่ะมาแก้ไหม
ไปใช้ไปใช้ไปใช้ พี่ไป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 
ไปป้า แก้ให้ร้านไหม
เจ้าของเค้กกันแล้วไปแม่ป้าน้อยไปแม่
เฮ้ย
ดีใจยังก็ต้องเรียก
เฮ้ยเค้กดินไหนเค้กดินจะบอกจากถุงยางนะ ให้ป้าพิงแล้วแก้ให้รถให้ตู้พิงแก้ให้รถ จากถุงยาง <laughs> จากถุงยางนะ
ประเดี๋ยวประเดี๋ยว
มาสัญญาไปไอ้ซ้ายไปยับไปอีกลูกไปยับไปอีกเออเดี๋ยวไปแก้เค้กกันแล้วก่อนแก้เค้กน้องเชอยังบ่ออกเลยนะใช้หานน้องเชอนะ เอานั่งลงนั่งลง เออ ไปได้บ่
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไปค่ะ
เอ้ยค่อยๆดูค่อย
บ่ เออกูเท่าแล้วกัน จักอยู่มันหนาวเขามันอยู่ในตัว เออเล็กน้อยเนี่ยใครเท่าตรงนี้เนี่ย
หานตกแหละ
เห็นทั้งนอกทั้งในไปให้เนี่ยดู สุดแล้ว
ประเดี๋ยวประเดี๋ยว
โอ้โห
ล่มหน้าคุ้มก็แห้งเลย
โอ้โหโอ้โห จักคงจักหานน้องเชอเนาะ
พี่ลงไป พี่นั่งเลย
ใช่เลยหาทางออกบ่พ่อ หาทางออกบ่พ่อ
เห็นตู้คอนเทนเนอร์แท้
ประเดี๋ยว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  ประเดี๋ยวประเดี๋ยว
รอดมาพี่
เอาเลย ดึงไว้นี่
เ
อ๋อมีผงน้ำทางไหนเนาะ ปีกไก่บ่เนี่ยนะ
ปีกไก่มันพุ่งเลยนะ
โอ้ยเนาะ
เราอ่ะ
แล้วว่าอยู่ห้างนี่
กระเป๋าให้เพื่อนเด้อ
3 3 3 5เนาะ
น้องว่าห่านดิ
เออมันอย่างพ่อเนาะเนาะ
มันก็เบิดแล้ว
ไม่ได้อะไรเอาในหมดเลย
ไปใช่ไปใช่
เฮ้ย เขา
จะเป้าจะเป้า
โอ้ยสบายดีเด้อ
จะเป่าเค้กกัน
มาถ่ายคลิปบ่นะกะ อะไรวะ เออ
ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ
เดียวกันเดียวกัน
แต่อันเดียวกันแหละ คือกันกับทองกับคำแหละอันเดียวกัน ไม่ได้ถ่ายคลิปจะถ่ายวิดีโอ
โดย เออปากยังลูกล่ะ ไอ้ตาว่ะโดยปากปลาลุงนะเออตอนนี้ก็กำลังจะเป่าเค้กเด้อปลาลุงเด้อ ปากที่บ่ดุ
ชื่อ
เค้กหลายใช่ไหมเนาะ
ให้กับไพ่ได้ขนาด
เป่าเค้กเด้อฉันลองเพลงให้บิวน้องบิวเด้อเด้อ
นี่ได้
เด้อลูกเด้อ
มีหานบ่ดุ
อันนี้ได้
ไปของมันเด้อ
ดึงแงไว้ไว้ไว้แต่ละคนเนาะ
จะแม่
ดึงจ่ออยู่ที่
เฮ็ดดูเฮ็ดมันสิตึกเค้ก
ลุกอยู่แล้วเนาะ
เอาตัวนั้นน่ะมันเชียนกูมูน่ะนะ
เออ
ตัวนั้น
นั่งใกล้อยู่ที่
ป่าเรา เยี่ยมมาก ทุกงานได้หลังตัวนั้นนะงานไหนเราต้องขึ้นกระโมงได้เรา
เปิดงานเลย
มา มัน
เตอร์ยังมาไม่ดุ
สามชั้นตอนนี้ก็ยังยันคอหัก
บางน้องเชื่อยังมาไม่ดุ
ไปบ่เชียงบ่เชียงคอตัวเชียง
พี่เกือบหน่อยพี่อาจจะสองชั้นเนาะ
เฮ็ดของแม่เด้อเฮ็ดของแม่
ติดตามให้
มันใหญ่มันหักเนี่ย
มันสูงได้ตัวนั้น
ยังเดินเป้าเลยนะ
บ้าแล้วลูก
โอ้โหโอ้โหจะไม่เป้าหรอ
นี่แม่ใบ
เต้นเต้นอยู่ใช่
บิลลี่มาก้อนได้ก้อนหมูละ
ดี
ป้าเราบอกว่าอย่างนี้นี่เดิมแล้วอ่ะ
ใช่
บริเตียแล้ว
เออ ปลดเกิบบ่ปลดเกิบบ่
ง่ายนะกระตาดี ไฟบ่อย
ปิดไฟใช้ทางไหนมันนี่ชีวิตเพิ่นน่ะ
โอ้อยู่ตู้เย็นพู
ปิดไฟปิดไฟนี่ ปิดไฟนี่ตู้
ปิดไฟในประตู
บ่บ่บ่นั่งลง
เร็วใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
หมดใช้หมดตักคือเรา
เดี๋ยวปิดวัดได้ดิ
ปิดรถผมให้อีก
เพลงบ่เพลงบ่
จ้า
โอ้ดับแล้ว ได้แล้วนี่ก็ได้แล้ว
เอาแล้วนี่ก็โอเคแล้วเนาะ
เอาปิดปิดฉันปิดปิดเบิดกัน
เอา
เอา
เวลาแล้วบัดนี้
เปิดเพลงบ่ บ่ใช้ตู้ใช้ยังไง
แฮปเบอร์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 
เออแฮปเบอร์
ไม่บอกนางไม่ไว้ไอ้เจ้าของมันเกิดนะ โคมเค้กไปเนาะ โอ้ยนี่ก็เมื่อไหร่นะ
แฮปเบอร์แฮปเบอร์
ปาร์ตี้แล้วไปเห็นเนี่ย
ก็อยู่ใกล้
เออ
จะได้ของเพิ่นได้นี่จะได้เนาะ
เบอร์ก็
ตะมือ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 
เอา ใช้ โอ้ย
ได้เจ็ดนี่ได้
ตู้มีโฆษณาอีกบ่เนี่ยเอ้า คลิปเฮานะคือบ่มีแท้
เข้าเลยสิ
เออมา
เบอร์แฮปเบอร์แฮปเบอร์
เออ เป่าลูกเป่าลูก
เป่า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 
เป่าเลยเป่าเลย
ใช่ใช่มา
เอาแก้วเบียร์ นี่แหละแก้ว เป่าเป่าเป่าเลยเป่าเลย เป่าผู้หลานเป่าผู้หลานเอา
กันของคน
เป่ากินเลยเอามาเป่าไปด้วย
เป่ามาไว้มาไว้
เป่าเอา
เป่าเป่า
เอาเป่าเป่าเร็ว เป่าเป่าเป่า เป่า
เป่าเป่า
เป่าแห้ง แห้งใช่เลย แห้ง
เป่าลูกเป่า
มามา
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟเลย
มาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปบ่
เออนี่มา
มา
เฮ้ยห่านบ่ได้ห่านเดี๋ยวได้ห่านเสริมเนี่ยห่านเป็นโค้งเชียว ห่านเออห่านก็ห่านนะ
มือดู
ถ่าย
ไม่ปาดอะไรไม่
ถ่ายรูปด้วยฮะ ถ่ายรูปดู
ถ่ายรูปในเด้อคุณเด้อ
เดี๋ยวกล้องนั่นนี่เลยนะ
โอเคโอเคกล้องนั่น
คอยตุ้ย
เออคอยว่านะได้ซิมกูอันได้เนาะ
เออ
ได้ซิมกูอันว่าเด้อ
ตายแล้วตายแต่ถึงแล้วแล้วจะถอยออกไปแล้ว
ปัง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 
โอ้ลูกเต้าให้กัน
โดยไปได้เนาะ
เอาเห็นได้
เค้กก้อนบานนี้
เอาไหมเอาไหม
เอาเลยเลยมาปาดปาดไปนี่รอจานอยู่ตรงนี้แต่ละคนน่ะมึงเนี่ย
ปาดปาดมาดิ
มีสองมา
จำสิกินเด้
เนาะเขาไม่ได้อยากกินไปไหนนะเขาซื้ออื่นนี่ซื้อนะ ซื้ออื่นเค้กนี่ซื้อ
เอาไปเลย
เอาเค้กตัวไหนลูกอยากเค้กตัวไหน
เออ มาแล้วดูเจาะนั่น
โอ้ยหนูเจ้าว่า
ขนาดดึงไว้ยังไม่อยู่เลยนี่
หนูพิงว่าน่ะหนูพุกก็คือหนูพิงอันนี้
แต่งานเราต้องไปซิมก่อนหมู่
เนาะ แต่ให้ไม่โอนมาแล้วพุ่นละมือสังหาร มือสังหารเค้ก
ตัดตัวใหญ่เลย
ตัดแต่ว่าตัวนี้แซ่บนะ
เอาเลยเฮ้ย
พิเศษ
เอาว่าตัวเซ่ไผก็บ่ได้อยากเอาตัวมือได้บ่นี่นะ
เพราะว่ามันใส่อย่างนั้นมะข้าวอ่อน
เอาสปาตัวใหญ่เลยอ้วน
มะข้าวใบเตย
ชั่วตัวใหญ่เลย ตัวน้อยไว้มือเฮือนไว้ห่อมือเฮือน
ตัวนี้กินอยู่นี่ตัวนี้ห่อ
เออห่อห่อ แนวมันแน่แล้วนะ
เอาลุยลุยลุยแบบนี้เอา
ว่าแม่แม่ ว่าเช็ดอันนั้นแม่เอาออกนอกเลยกดไทยเบาตัวนี้
เห็นบ่ดินฮ้อนบ่ดุฮ้อนบ่ถอนหายใจเลยทางนี้ปะดุงเลย ฮ้อนนี่
ล่างก่อนไป
เอายื่นจานแผ่แม่อ้นลูกยื่นจานแผ่แม่อ้นนะยื่นจานแผ่แม่อ้นไปขอแม่อ้นเด้อ เออทะเลาะกันทะเลาะแม่อ้นปัดตัดกัน
เอาต้องพลิกออกมานอกลูกหลานนี่ออกมาดูไป
เอาก่อนมาแม่จับให้มาแม่จับให้มายันล่มมา เด้อ มาโอด
ก็สีมันห่อนหู
เออออกฮ้อนออกล้นเออ
เนาะ
โอเค เอายังอีกเอลซ่าน้อยบ่ลูกเอลซ่าน้อยเอลซ่าน้อย อึ๊บตึ้มนี่ดิอ่ะมาจับอ่ะ มาจับอ่ะ แม่โอนเป็นมือสังหารพี่น้องเลยเนาะสังหารเค้กอิ่มแล้วมาผูกแขนด้วยบิวบาทนี่ มาพี่บิวลี่ อิ่ม
เดี๋ยว
อิ่มแล้วมาพี่เด้อ แล้วก็หิวคือกัน โดยโอ้ยเอ้ยนิ้วขอยยังบ่ได้แม่โอนมาให้สาวนิ้วคนสวยแน่
ยังบ่ได้หลายคน
10 ครอบครัวกินบ่เบิด
โดยขอบใจ อ่ะหายเร็วหายเร็วหายเร็ว อ้าว ใช้ลูกเอารถบวง
แต่กูยิ้มก็มาเบิ้ลเด้อนี่ยังหลายอยู่
นายเจ้ากินแต่มันน่าจะเป็นผูกแขนให้
เอาไปลูกผูกแขนมา
แล้วเจ้าได้สั
กินเค้กเลยเมื่อเลยได้นี่ <laughs> บิวกินเค้กเมื่อเลยได้ไม่เชื่อเมื่อเลยได้เอายังลูก เออขอหนึ่งเด้อตู้เด้ออันนี้บ่เอากินขนมเค้กยังขอมละ เจนี่เจนี่มาเจนี่สิผูกแขนเอ้ยตัวเจนี่มา
เตะขนม
<laughs> เต้นน้องๆอยู่เอาเลยดิเอาเลยบ่นั่นน่ะผูกไงเช่าคอเคล็ดบ่นั่นน่ะ บอกไม่โอนก็วิธีเช่าคอเคล็ดก็ได้
โอ้
บ่ได้จับเด้อมาเลยนะ
ซ้ำตื้อบ่เลยนะโอนคือโหดได้แท้
เฮ้ยใช่ป่ะ
เอาผูกแขนให้เช่าคอเคล็ดบ่วะ
เอ๊ะ
เสียเส้นว่ะไม่โอนว่าเส้นเสียเสื้อเส้นนี่แหละ
ตู้พี่ก่อนผูกแขน
เออ
กินยังหลายอยู่ อู้นี่ตู้เสร็จ
เอาเอ้ยโอ้ยพี่น้องเลยเนาะ เออ
เป็นยังลงเป็นยังไง ดีลง
มาเด้อ
เพิ่นมากไปนี่แหละมาให้
บอก มาอยู่ดีมีแห้งเด้อเด้อดู ขอเจ้าเย็นถึงสูงเย็นเก่งเด้ออยู่ดีมีแห้งแห้งสูงของพ่อของแม่เด้อเด้อโอ้บัดนี้โอ้ย
วิ่งคุกกิ้งได้ไหม
เขาเรียกมาแล้วเขาได้มาแล้ว อ้าวผูกแขนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ยเจ้าลูกไปได้เงียบเงียบอยู่
ไล่เดี๋ยวพ่อลูกไปไล่ออกนอกไปไป ออกนอกไป
ลูกกินเลยกินเลย
นี่น้องเสือก็กินบ่เบิดซ้ำพี่น้องเลยเนาะกินน้อยเดียว ปวดกินเออปวดที่ซื้อได้กินน้อยเดียวในตู้น่ะคำหนึ่งสองคำ เขาไม่ได้อยากกินปลาไดดอก ใช้บ่วงนะใส่ตู้เอาไปกินนี่
มา
ผูกแขนผูกแขน
จันพูดก็ยังอยากอยู่
เออยังอยากกินอยู่เจ้าของเพิ่นเนี่ย
ใช่ปากมันว่าทูใจ
เฮ้ยเนาะคักนะ
เป็นมันที่เป็นมันที่
อืม
มาเด้อเว้ย ตู้แขนไหนเด้อ เด้อ
โดยค่ะ
เจ้าเป็นนายเด้อเรียนครูเรียน
แค่
เป็นเพศเป็นเด้อ
มาใช่ มีเลย ศิลวัต ศิลวัตป้องบ่
นั่งเป็นผูกแขน
เอาเค้กมาเค้กเค้ก
ข้าวกินลูกนานา
อ่ะค่ะพี่น้องเลยนั่งอยู่นอกก่อนมาเลยเนาะอ่ะตู้เหียนค่ะมาเด้อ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  ไปดินไป ออกนอกว่าลูกพอแล้วป่ะ โอ้ เออปึกมาทางนี้บัดฮ้อนเก่าเนาะเนาะมาพี่พี่พี่ชนนะฮะมากินเค้กไงมันเบิดกันนะ กินบ่กินอีกบ่ เอาอีกบ่ โอ้กินขนมเค้กจน เปื้อนมาแล้วนะเฮ็ดได้ลูกชนของเอ้ยบิวได้ลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เอาพี่น้องเอ้ยเนาะพากันไปอยู่ข้างนอกไปสิป้าปานนี้ไป ปาลิ้นไปเข้าห้องน้ำกันปวดแง่แล้วไป โอเค ป้าลุงเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้มาวันเกิดเอ้ยบิวลี่ กะจบเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเป่าเค้กกันกะสะอื้นน้ำเค้กกะสิมันนี่แหละเนาะ ลูกหลานกันนะส่ำนี้ก็ยังกินบ่เบิดซ้ำ ไปเล่นๆๆบ๊ายบายป้าลุงเนี่ยสบายดีกันสบายดีกัน โดยไปลาเลยเด้อป้าลุงเด้ออยู่นอกมันล่มเลยดิเนยนี่ ไปแม่เข้าห้องน้ำก่อน
ลุงเมฆอย่ายิ้มหลายแม่ลุงเมฆ
เฮ้ยเนาะ
ยิ้มหลายก็ผิด
ไปจ้าพี่น้องเนาะลาพี่น้องส่ำนี้เด้อเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิลาเมื่อแล้วบัดนี้เนาะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เข้าห้องน้ำกันพี่น้อง